ฮัลโหลสวัสดีครับพบกันอีกครั้งใน Tip Top TV Channel นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาสอนโหลด map แบบที่2นะครับมาพอดีเลยเนาะ และ คือ ต้องโหลดตัวนี้มานะครับ นี่ My Map นะครับ โหลดใน Play Store ได้นะครับ พอโหลดเสร็จแล้วคุณก็กดเข้าไปเลย
เปิดไฟฉาย
มันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วจะเปิดไฟฉายครับเสียงเหรอ แล้วคราวนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างนี้นะให้คนกด map นะครับ แล้วก็จะมี map ให้พวกเราเลือกเยอะแยะมากมาย ก็จะมีโหมดให้เราเลือกเอาด้วยนะครับ อย่างผม อยากเล่น Survival เพื่อความมันหน่อย เราก็เลื่อนหาเอาก็ได้ เราก็จะรู้ว่าอันไหนเป็น Survival โอ้ Free Play ถ้าเกิดเรา ต้องการแบบนี้นะครับให้กดตัวนี้นะครับ การติดตั้ง อ่ะ กดไปแล้วซะละ กินอะไรอ่ะ กินบ้างดิ
พูดอะไรวะ
ไม่เข้าใจอย่า
ผมอยากเสือก
สอดิ
ไข่ตู
พูดไม่เพราะเลยเด็กคนเนี้ยหน้าตบชิบหาย
อย่าตูดกูกูเป็นชาวล็อก
ของมึง จำไว้ โทษครับ Happy Bell what the fuck พอโหลดเสร็จแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
ปั่นใส่หู
ให้เรากดตัวนี้นะครับ มันก็จะเข้าไปใน Minecraft เลย
ปั่นใส่หูปั่นใส่หู
แล้วเราก็เลื่อนลงมาข้างล่างก็จะเห็นนะครับ แมปที่เราโหลดมาทำอะไรตกนะ
มันฝรั่งทอด
นี่นะครับ หน้าตาแมปที่ผมโหลดมา โคตรชิบหายเลยครับ จริง เดี๋ยว opposite
มีการอมน้ำเยี่ยว
มึงนั่นแหละ ลื่นขึ้นเยอะ
อาบยัง
อัดอยู่ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบ ด้วย
ไม่มีวันจบ
นี่ ขอจบด้วยสิ่งนี
ไม่มีวันจบ ไม่มีวันจบ
้ Headshot oh fucking.